หลังจากที่ถูกตำรวจเนี่ยเรียกตรวจรถมอเตอร์ไซค์เพราะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ปรากฏมีการยื้อยุดสู้กับตำรวจจราจรและมีการแย่งปืนไปด้วย แล้วเอาปืนไปชิงรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านนี้จุดเกิดเหตุคุณผู้ชมสี่แยกไฟแดงที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนี่คนที่อยู่ในรถเนี่ยก็ถ่ายภาพนี้เอาไว้นี่ภาพจังหวะนี้
ครับ
คือห่วงอ่ะกลัวปืนจะลั่นใส่จังเลยเนี่ยแย่งกันไปแย่งกันมา
ใช่
แล้วปืนสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมตำรวจล้มแล้วแจ็คได้ปืน
ล้มคะมำ ค่ะ
ทีนี้พอแจ็คได้ปืนคุณผู้ชมดูนะนี่กำลังแย่งกันอยู่
อืม เสียวจะลั่น
เอาละคุณตำรวจเอาไงดี ต้องยอมแล้วนะ
โอ้โห
นะ แล้วนี่พอได้ปืนปุ๊บ วิ่งข้ามถนนมาแล้วมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมาพอดีเอายังไงนี่เอาลงไป
วิ่งเลย
จี้ชิงรถเลยค่ะ
เอามอเตอร์ไซค์มาหรือจะแลกกับลูกกระสุนไหมเอาไปเลยพี่มอเตอร์ไซค์วิ่งหนีแล้วนะครับได้รถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านไปด้วยซึ่งสุดท้ายแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปจอดที่วัดแล้วก็ให้คนมารับต่อคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่
อืม อืม
25 นะฮะวันศุกร์ที่ 25 จนเมื่อวานนี้นี่คือหน้าของนายแจ็คเมื่อวานนี้ตำรวจได้เบาะแสเพิ่มเติมเพราะตำรวจไล่จากมอเตอร์ไซค์ที่เจอที่วัดแล้วก็ดูว่าเส้นทางเข้าออกวัดมีใครน่าสงสัยบ้างเจอกระบะสีดำคันนี้ครับคุณผู้ชมที่พาแจ็คหลบหนีตำรวจเนี่ยเขาสืบไปสืบมาเขาเจอว่าใครเป็นเจ้าของรถนะครับก็เอาตัวมาสอบปรากฏว่า กระบะสีดำให้ข้อมูลว่าแจ็คเนี่ยโทรให้กระบะคันนี้มารับที่วัดธรรมาธิปไตยในพื้นที่อำเภอเมืองแล้วหลังจากนั้นเพราะว่าเขาเอามอเตอร์ไซค์มาจอดทิ้งใช่ไหม
อืม
กระบะคันนี้ก็รับแจ็คแล้วแจ็คบอกไปส่งข้ามจังหวัดหน่อยไปส่งที่วัดแสงดาวอำเภอพรหมพิรามของพิษณุโลก
ค่ะ
กระบะก็พาไปนะ
อืม
พาไปส่งถึงที่โน่น5 ทุ่มพอไปถึงที่วัดแสงดาวมีเพื่อนของแจ็คชื่อว่าภูมิขี่มอเตอร์ไซค์มารับแล้วกระบะก็บอกไม่รู้ละหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของแจ็คกับเพื่อนละ
ส่งตรงจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายนะคะ ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรอุตรดิตถ์ก็ประชุมทีมสอบสวนค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วติดตามตัวคนร้ายได้ข้อมูลว่าแจ็คเนี่ยติดต่อให้ผู้ใหญ่รายหนึ่งประสานขอมอบตัว เนื่องจากว่าเขามีโรคประจำตัวเหมือนขาดยาไม่ได้ต้องกินตลอด
อ๋อ
แล้วล่าสุดตำรวจสืบสวนภาค 6 ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนี่จับกุมได้แล้วนะคะ
ครับ จับได้
นั่งเนี่ยคือในแจ็คค่ะ จับได้ที่บ้านเพื่อนที่เนินมะปรางพิษณุโลก จากนั้นก็นำตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.เนินมะปรางนะคะ
ครับแล้วก็คุมตัวมาสอบสวนกันต่อที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค
ครับ
6 พิษณุโลกนะครับ แล้วก็เก็บ DNA หลักฐานเพิ่มเติม แจ็คอ้างบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาใช้ปืนหรือว่ายิงใส่ตำรวจนะแค่ต้องการจะหลบหนีการจับกุมเนื่องจากว่า
อืม
ท่อรถผมเสียงดัง
อ่า
บวกกับคดีครั้งเก่าที่มันมีนะครับ ส่วนปืนที่ชิงมาตอนนี้ทิ้งไปแล้ว
อืม
ตำรวจก็ตามไปยึดคืนมาได้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะนำตัวส่งนายแจ็คเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จังหวัดอุตรดิตถ์ตรงจุดเกิดเหตุ
ครับ
แล้วก็จะมีการแถลงผลการจับกุมอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่แทนที่จะโดนคดีรถท่อเสียงดัง
อืม
ชิงปืนตำรวจอันนี้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หนักกว่าอีกนะครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.